เราตกแต่งและประดับด้วยคริสตัล เค ไนน์ สวยงามมาก ๆ ไม่ใช่ถ่านใด ๆ นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วสามารถที่จะปรับเลเวลได้ด้วย Hi วันนี้อยู่กับน้ำมนต์นะคะ ที่โชว์รูมของ เค บี Furniture ค่ะ แล้ววันนี้น้ำมนต์ก็มีไอเทมสุดไฮไลท์มาฝากสำหรับทุกท่านนั่นก็คือ เตาผิงไฟฟ้าของเรานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามหรูหรามากๆ ด้านบนเนี่ยเป็น top ด้วยกระจกทั้งหมดค่ะ และที่สำคัญด้านหน้าเห็นไหมเอ่ย เราตกแต่งและประดับด้วยคริสตัล เค ไนน์ สวยงามมากๆ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ถ่านใดๆนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วสามารถที่จะปรับเลเวลได้ด้วย เป็นจอ แอล อี ดี อย่างดีเลยนะคะ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือมี สอง สีให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินและสี rose gold คุณสามารถที่จะสั่งกันได้เลยค่ะ และถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะเอาไปตกแต่งบ้านเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็น restaurant ของคุณเองก็ได้เช่นกันหรูหรา luxury มาก ๆ เลยทีเดียว ใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมของจริงได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของ เค บี Furniture หรือสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะคะ เอาเป็นว่ามาดูกันเยอะ ๆ นะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ